สวัสดีค่ะ ฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา สาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ดิฉันนางสาว Thitipron Bunwangrae ฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาณโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีจังหวัดพิษณุโลก หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. สอนวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ระดับชั้นม.1 จำนวน 6 คาบต่อสัปดาห์ 2. สอนในรายวิชาภาษาจีนระดับชั้นม.2 และม.3 จำนวน 8 คาบต่อสัปดาห์ 3. งานกิจการนักเรียนและในงานของด้านเอกสาร และงานที่ได้รับมอบหมายต่างๆ 4. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอนในคาบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2.10 จำนวน 1 คาบต่อสัปดาห์ 5. ครูเวรประจำประตู ยืนเวรทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 8 โมง 20 ของทุกวัน โครงงานสหกิจที่จัดทำขึ้นคือเรื่อง การพัฒนาทักษะการจำคำศัพท์และรูปแบบการเขียนประโยคภาษาจีนด้วยบัตรคำของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีจังหวัดพิษณุโลก ที่มาและความสำคัญ ระหว่างที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาฝึกปฏิบัติงานสหกิจในช่วงของเดือนแรก ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในเรื่องของการจำคำศัพท์และการเขียนรูปแบบประโยคภาษาจีน ข้าพเจ้าจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการจำคำศัพท์และรูปแบบการเขียนประโยคภาษาจีนด้วยบัตรคำ ขอบเขตการดำเนินงาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยใช้เวลาในการทำกิจกรรม ห้องละ 3 ครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมง ทั้งหมด 6 ห้อง รวมเป็น 18 ชั่วโมง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนจึงมีนโยบายให้นักเรียนแบ่งกลุ่มมาเรียน คือกลุ่มกและกลุ่มข นักเรียนจะสลับกันมาเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 วิธีการดำเนินงาน 1. ออกแบบแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน 2. ออกแบบบัตรคำและจัดทำ 3. นำแบบทดสอบก่อนเรียนไปให้นักเรียนทำและเก็บคะแนน 4. นำบัตรคำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 5. นำแบบทดสอบหลังเรียนไปให้นักเรียนทำ 6. นำคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมาเปรียบเทียบ 7. สรุปผลการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้นำคะแนนของแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมาเปรียบเทียบกัน เห็นได้ว่าคะแนนของแบบทดสอบหลังเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.68 มากขึ้นกว่าแบบทดสอบก่อนเรียน ซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1.35 ดังนั้นข้าพเจ้าจึงสรุปได้ว่าโครงงานนี้ช่วยพัฒนาทักษะการจำคำศัพท์และรูปแบบการเขียนประโยคภาษาจีน และการที่เด็กๆได้ทำแบบทดสอบนั้นช่วยส่งผลให้คะแนนสอบกลางภาคเพิ่มขึ้นอีกด้วย ผลการดำเนินงานที่ข้าพเจ้าได้ยกตัวอย่างมา เป็นคะแนนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2.13 จากนักเรียนทั้งหมด 7 คนจะเห็นได้ว่า แบบทดสอบก่อนเรียนนักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 7.17 และแบบทดสอบหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 14.85 จะเห็นได้ชัดว่าคะแนนของนักเรียนเพิ่มขึ้น การที่ได้นำบัตรคำไปช่วยในการจำศัพท์และการเขียนรูปแบบประโยคภาษาจีน เป็นตัวช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีคะแนนสอบกลางภาคที่เพิ่มมากขึ้น ค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบกลางภาคอยู่ที่ 13.71 ซึ่งสรุปได้ว่าบัตรคำเป็นตัวช่วยในการจำศัพท์และการเขียนรูปแบบประโยคภาษาจีน ภาพบรรยากาศในการปฏิบัติงาน ขอบคุณค่ะ